จ้าพี่น้องกินข้าวกับลาบหมู ผักเขีย ถึกยากัน <laughs> คมถึกยากัน ใจห่อนนี่ใส่ไหมจ้ะ ลาบ เขาก็ลาบหมูเนี่ย เขาลาบหมูน้ำใจ นำบ่ได้ มันแข็งพี่น้องเด็ดแต่ไหนมัน แล้วมันหนังง่าย เปล่าบ่มีหรอก เจ้าที่ยำผักกระเบื้องพี่น้อง แซ่บ ทำนี้จ้า บอกในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมด้วยจ้า